สวัสดีค่ะเฮงพระเครื่อง EP 51 นี้นะคะ ได้พระมาใหม่นะคะ มีตะกรุดมีพระหลากหลายมาฝาก FC และลูกค้าทุกท่านได้ซื้อได้หานะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์ให้เฮงพระเครื่องด้วยนะคะ มาองค์แรกเลยนะคะ องค์แรกเลยนะคะ อันนี้เป็นพระลีลานะคะ เป็นเนื้อชินเงินนะคะ เป็นเนื้อชิน พระลีลานะคะ เป็นเนื้อชินเงินนะคะ องค์นี้ เก่าๆนะคะ ได้พระมาใหม่นะคะ เก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะ ได้พระมาเยอะนะคะ องค์นี้ EP 51 นี้นะคะ มีทั้งพระเลี่ยมเงินมีหลายหลายหลวงพ่อนะคะ แต่พระเลี่ยมเงินยังไม่ได้เอาลงนะคะ เพราะลงทยอยลงนะคะ อันนี้เป็นพระลีลาเนื้อชินเงินนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นพระลีลานะคะ อันนี้เป็นเนื้อชินเขียวนะคะ เนื้อชินเขียว เนื้อชินเขียวนะคะ เก่าๆคราบกุยังมีอยู่นะคะ พระลีลาเนื้อชินนะคะ ชินเขียวนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระลีลานะคะ เป็นเนื้อดินนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อดิน เนื้อดินนะคะ พระลีลาเนื้อดินนะคะองค์นี้ องค์ต่อไปค่ะ องค์นี้ก็เป็นพระลีลานะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อ น่าจะเป็นเนื้อดินนะคะ มียันข้างหลังนะคะ องค์นี้ เป็นเนื้อดินนะคะองค์นี้ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นพระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จนะคะ พระพิฆเนศนะคะ องค์นี้ พระพิฆเนศนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ องค์นี้พระพิฆเนศนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อกลวยนะคะ เป็นหลวงพ่อกลวยนะคะ องค์นี้ เนื้อเก่าๆ อันนี้เป็นหลวงพ่อกลวยนะคะ อันนี้เป็นบางขุนพรหมนะคะบางขุนพรหมสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ จะเป็นสามเหลี่ยมนะคะองค์นี้สมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นซุ้มกอนะคะซุ้มกอ เนื้อท่านจะออกดำๆนะคะองค์นี้ซุ้มกอนะคะ ต่อไปเป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดเยอะนะคะวันนี้ EP 51อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อพรหมนะคะ ยาวนะคะโอ้ ตะกรุดหลวงพ่อพรหมนะคะยาวนะคะ อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อพรหมนะคะจะยาวหน่อยนะคะตรงนี้ เลยกล้องนะคะ เก่านะคะอันนี้ตะกรุดหลวงพ่อพรหมนะคะต้องยื่นออกอย่างนี้ถึงจะเห็นนะคะ กล้องจะไม่สุดนะคะ ยาว ประมาณ นิ้วกลางแม่ค้าเลยนะคะยาว ตะกรุดหลวงพ่อพรหมนะคะ อันนี้ก็เป็นตะกรุดนะคะตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทบ มีถักได้นะคะ มีสองไส้สามไส้เลยนะคะตรงนี้ ตะกรุดนะคะ ถักสวยมากนะคะตรงนี้ ตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ องค์ต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ เก่ามากนะคะตรงนี้ตะกรุดนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ เก่าๆนะคะองค์นี้ตะกรุดเก่ามากนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทบนะคะถักและ ธงชาตินะคะลายธงชาติตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ นี่เป็นลายธงชาตินะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ ถักได้นะคะ ตะกรุดแล้วก็มีมาหลายอันนะคะหลาย หลวงพ่อนะคะอันนี้เป็นหลวงพ่อทบนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อทบ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะหลวงปู่สุข ลงรักนะคะลงรัก หลวงปู่สุขนะคะ อันนี้จะลงรักนะคะหลวงปู่สุขนะคะตะกรุดหลวงปู่สุข ลงรักดำนะคะองค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่สุขเหมือนกันค่ะตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะ อันนี้จะ อ้วนๆกว่าอันเมื่อกี้นะคะ จะอ้วนๆ อันนี้เป็นตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะตะกรุด จะอ้วนๆหน่อยนะคะ ตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะ เก่าๆทั้งนั้นเลยนะคะตะกรุด อันนี้ตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยม ใครชอบอันไหน <coughs> แอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่ได้เลยนะคะ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะองค์นี้ อันต่อไปนะคะองค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะหลวงพ่อโสธร อันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ หลวงพ่อโสธรสองหน้านะคะ สองหน้า หลวงพ่อโสธรสองหน้านะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อน้อยนะคะหลวงพ่อน้อย หลวงพ่อน้อยนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อไปนะคะหลวงพ่อไป หลวงพ่อไปนะคะเหรียญหล่อนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็หลวงพ่อไปนะคะ หลวงพ่อไปนะคะองค์นี้ องค์ต่อไปนะคะ องค์นี้ก็หลวงพ่อไปนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ2478นะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็หลวงพ่อไปนะคะหลวงพ่อไป2478นะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง หลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูง องค์ต่อไปค่ะ อันนี้หลวงปู่ทิมนะคะเจริญพรนะคะหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะระยองนะคะ ที่ระลึกสร้างศาลา การประเรียนนะคะ หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะคะองค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะคะเหรียญหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยนะคะ องค์ต่อไปค่ะ องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ จะมีสองเหรียญนะคะ อันนี้ข้างหลังเป็นหนุมานถือธงนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะเหรียญหลวงปู่ทวดน้อยนะคะเหรียญน้อย ข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะข้างหลังเป็น หลวงปู่ทิมข้างหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะองค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงินจอบใหญ่นะคะ2515นะคะ หลวงพ่อเงินจอบใหญ่นะคะ องค์ต่อไปค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงิน ขวัญถุงนะคะ เหรียญขวัญถุง หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนะคะ ข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ08นะคะ งานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ08ข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมข้างหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ08งานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะ
ทำไมนานจังวะวันเนี้ย
องค์ต่อไปค่ะ
น้องได้ผม
อันนี้เป็นพระบ้านแหลมนะคะเป็นพระประจำวันนะคะ พระบ้านแหลมนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อพุทธชินราชนะคะ2460นะคะเป็นเหรียญเก่านะคะ พระพุทธชินราชนะคะ2460นะคะ ข้างหลังเป็นพญานาคนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็น หลวงพ่อโสธรนะคะ24 กว่านะคะ2460นะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะเหรียญ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นมเหสวนนะคะมเหสวน มเหสวนนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อปานนะคะหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานนะคะองค์นี้ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นซุ้มกอนะคะเป็นเนื้อชินนะคะองค์นี้เป็นโลหะนะคะเนื้อชิน ซุ้มกอนะคะ เป็นเนื้อชินนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นท่ากระดานนะคะ ท่ากระดาน จะมีสององค์นะคะท่ากระดานนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็ท่ากระดานนะคะ พระท่ากระดานนะคะองค์นี้ จะมีสององค์นะคะเนื้อเก่าๆนะคะใครชอบองค์ไหนทักได้เลยนะคะ อันนี้เป็นพระนเรศวรนะคะ พระนเรศวรนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมนะคะองค์นี้ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อท่านจะออกดำๆ เบานะคะ เบา เนื้อท่านจะเบาๆนะ น่าจะเป็นผง หลวงปู่ทิมนะคะ องค์ต่อไปค่ะ องค์นี้ก็เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะองค์นี้ น่าจะเป็นศิวลีหลวงปู่ทิมนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงปู่สวงนะคะ หลวงปู่สวง หลวงปู่สวงนะคะ ซออวงอสวง ซอโซ่นะคะ หลวงพ่อสวง องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นผ้าปิดตาค่ะ ผ้าปิดตาไม่ทราบที่นะคะ เหรียญหล่อนะคะ พระปิดตานะคะ องค์ต่อไปค่ะ องค์นี้ก็เป็นผ้าปิดตานะคะ ไม่ทราบที่นะคะ พระปิดตา องค์ต่อไปค่ะ องค์นี้ก็เป็นพระปิดตานะคะ ส่วนมากจะไม่ทราบที่นะคะ ชอบองค์ไหนทักได้นะคะ แล้ว แอดไลน์เข้าหาได้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มได้นะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นพระปิดตานะคะ แม่ค้าก็ดูไม่เป็นนะคะดูแท้ไม่เป็นนะคะ ขายเป็นอย่างเดียวรู้แต่ราคานะคะองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้ก็เป็นพระปิดตานะคะมีหลายพิมพ์หลายแบบนะคะ พระปิดตา มีหลายพิมพ์หลายแบบมาให้ FC และลูกค้าทุกท่านได้ซื้อได้หานะคะพระปิดตา องค์ต่อไปค่ะ พระปิดตานะคะ อันองค์นี้จะมีห่วงนะคะห่วง พระปิดตานะคะ องค์ต่อไปค่ะ องค์นี้ก็เป็นพระปิดตานะคะ มีหลายพิมพ์นะคะพระปิดตา เอามาให้ลูกค้าได้ซื้อได้หานะคะพระปิดตา องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ไม่รู้หลวงพ่อนะคะ แต่รู้ว่าเก่านะคะ อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่บุญนะคะหลวงปู่บุญ พระหลวงปู่บุญนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ น่าจะเป็นหลวงปู่บุญนะคะ เก่ามากนะคะองค์นี้เก่าทั้งคู่เลยนะคะ มียันข้างหลังนะคะหลวงปู่บุญนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นพระลีลานะคะ พระลีลา พระลีลานะคะองค์นี้ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ สมเด็จหลวงพ่อกวย ปกโพนะคะ ข้างหลังเป็นพระแม่ธรณี มวยผมนะคะ อันนี้ สมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะ ข้างหลังเป็นพระแม่ธรณีมวยผมนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นสมเด็จโตนะคะสมเด็จโต เนื้อท่านแตกลายงาเลยนะคะ องค์สมเด็จโตนะคะ สมเด็จโตนะคะองค์นี้ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นนาดูนนะคะนาดูน พระนาดูนนะคะ องค์ต่อไปค่ะ นี่พระล่วงนะคะพระล่วง พระล่วงรางปืนนะคะ นี่พระล่วงนะคะ พระล่วงนะคะ พระล่วงรางปืนนะคะองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้ก็เป็นพระล่วงนะคะ องค์นี้จะออกแดงๆหน่อยนะคะเนื้อท่านจะออกแดงๆ พระร่วงรางปืนนะคะ น่าจะเป็นสนิมแดงนะคะองค์นี้ พระร่วงรางปืนนะคะ พระร่วง น่าจะเป็นสนิมแดงนะคะองค์นี้ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อมุ้ยนะคะขุนแผนหลวงพ่อมุ้ย ขุนแผนหลวงพ่อมุ้ยนะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้ถ้ำเสือนะคะถ้ำเสือ เนื้อดินเก่านะคะถ้ำเสือ จะมัวๆหน่อยนะคะเพราะว่ากรอบเก่านะคะ อันนี้ถ้ำเสือนะคะ ถ้ำเสือนะคะ เป็นเนื้อดินเก่านะคะ องค์ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นหูยานนะคะ พระหูยานลพบุรีนะคะ น่าจะเป็นเนื้อชินนะคะเนื้อชิน คราบกุยังอยู่นะคะหูยานลพบุรีนะคะ พระหูยานนะคะ หูยานลพบุรีนะคะ องค์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นพระหูยานนะคะ ลพบุรีนะคะ เป็นเนื้อชิน หลังตันนะคะใครอยากดูรูปเพิ่มแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่ได้นะคะ เดี๋ยวแกะกรอบให้ดูได้นะคะ อันนี้ หูยานลพบุรีนะคะ องค์ต่อไป อันนี้เป็นบุหนังหลวงพ่อเนียมนะคะหลวงพ่อเนียม เป็นเนื้อชินนะคะ บุหนังหลวงพ่อเนียมนะคะ เป็นเนื้อชินนะคะ เลี่ยมกรอบเก่านะคะ บุหนัง หลวงพ่อเนียมนะคะเนื้อชิน องค์ต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นพระสุโขทัยนะคะพระสุโขทัย เป็นเนื้อชินนะคะ เนื้อชินเนื้อดินนะ นี่ พระสุโขทัยนะคะ เฮงเฮงพระเครื่อง EP 51 นี้นะคะ ก็ กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะถ้าพูดตรงไม่ตรงกับพระหรือพูดติดติดขัดขัด ก็ขอโทษขออภัย FC และลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ EP 51 นี้ก็ได้พระมาใหม่มีตะกรุดมีพระหลากหลายมาฝาก FC และลูกค้าทุกท่านได้ซื้อได้หานะคะ เฮงเฮงพระเครื่อง EP 51 นี้ก็ขอเกาะกราบ ขอบพระคุณ ลูกค้าและ FC ทุกท่านนะคะที่ว่าได้มาซื้อมาหา เฮงเฮงพระเครื่องนะคะถ้าชอบองค์ไหนก็ทัก น้องชมพู่หรือแอดไลน์เข้าหาน้องชมพู่ได้นะคะ EP 51 นี้เฮงพระเครื่องก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ